เสริมรากอันนี้ของเราเนี่ยเป็นการเสริมรากมาพร้อมกันตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงมาเล็กๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตอใหญ่ทั้งคู่นะครับ หรือว่ามีขนาดต่างกันก็นิดหน่อยนะครับ ส่วนดินที่ผสมอันนี้เราก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็มีขุยมะพร้าวหน่อย แกบหน่อย ดิน แล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ ที่ใส่เข้าไปนะครับ
พี่นัทคะบางคนอาจจะ อยากรู้ว่าถ้าไซส์ใหญ่แบบเนี้ยมันมีรากขดหรือเปล่าคะ
รากขดตอนที่เราใส่เนี่ย ตรงที่เราเห็นเราจะตัดให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นการแตกรากใหม่ลงไป แต่ณวันที่ท่านมาซื้อเราเนี่ยที่เราเปิดขายนะครับ มันรากมันเพิ่งจะไปชนวงข้างล่าง บางทีก็ยังไม่ชนเต็มร้อย โอกาสขดมีน้อยครับผมแทบจะไม่มีรากขดไปแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้พามาชมนะครับ การเลี้ยงทุเรียนใน วงเหล็กของเรานะครับผม ว่าเลี้ยงยังไงเอาไปปลูกแล้วถึงโตแล้วเลี้ยงยังไงมันถึงโตนะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงมาตอนแรกเราเลี้ยงอยู่ในเข่งเบอร์นี้นะครับผม เลี้ยงมาประมาณ2 ปีนะครับ จริงๆตอนที่เราเลี้ยงมาทีแรกนะครับ มันจะเป็นถุงก่อน เปลี่ยนมาทีละ step นะครับ เลี้ยงในถุง มาใส่ จากถุงเบอร์เล็กก็เป็นถุงเบอร์ใหญ่ จากถุงเบอร์ใหญ่ก็เอาไปลงวงปูน จากลงวงปูนเสร็จก็ยกใส่เข่ง แล้วก็นำเอามาเลี้ยงใส่วงอีกทีนึง การที่เราเปลี่ยนหลายครั้งนะครับ ก็เพื่อให้รากเขาต่อลงไป ยาวๆ เพื่อความสมบูรณ์ของต้นนะครับ แล้วก็เพื่อเวลาที่เราย้ายไปปลูกเนี่ย จำนวนต้นจำนวนใบจำนวนกิ่งก้าน จะได้ไปเหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่ยุบ จะได้ไม่เสียหายนะครับ เราก็เลยมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องทำเป็นวงแบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงของต้นพันธุ์นะครับผม ก็ แบบนี้นะครับ จะมีการให้น้ำทุกวันนะครับ วันละ1 ครั้งนะครับ ตอนเช้า ของผมนี่คือป้องกันความผิดพลาดนะครับ ก็ให้ที่2หัวน้ำสปริงเกอร์นะครับ แบบนี้ก็ให้อยู่ประมาณครับ 5-6 นาทีนะครับ ต่อการให้หนึ่งครั้งนะครับ เพราะจะเป็นการส่งน้ำนะครับ ลงไปเปียกทั่วตรงนี้ ก็ 5-6 นาทีนะครับ 1หัวเนี่ยมันให้น้ำอยู่ประมาณ7ลิตร 6 ลิตร ต่อนาที 2หัวก็12 ลิตรครับ12 ลิตรให้6นาทีก็72 ลิตร ก็เพียงพอต่อต้นทุเรียนที่ใช้น้ำ1วันนะครับ แต่ถ้าเราให้เขามากเกินไปนะครับ ในทางกลับกันรากเขาก็จะแฉะจะเน่าได้นะครับ หรือถ้าให้แค่ 1-2 นาที ก็ยังเปียกไม่ทันทั่วนะครับ ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการ ส่วนดินที่ผสมอันนี้เราก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็มีขุยมะพร้าวหน่อย แกบหน่อย ดิน แล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ ที่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนจากเข่งมาเป็นไซส์นี้ครับ1ต้นหนักประมาณ300ถึง400กิโลนะครับ เวลาท่านเอาไปปลูกนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ท่านก็ขุดหลุม ให้ลึกประมาณ2ใน3ส่วนนะครับ เตรียมดินให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการเตรียมดินถ้าท่านใดปลูกไม่เป็นนะครับ ก็มาศึกษาที่เราได้นะครับ เราแนะนำให้หมดนะครับผม เราไม่ปลูกลงไปหมดนี่นะครับ เราปลูกไป2ใน3ส่วน หรือ บางคนดินไม่ค่อยดี หรือ เตรียมดิน ไม่ค่อย เป็นต้องปลูกประมาณครึ่งเดียวนะครับ แล้วเอาดินมากบด้านบนนะครับ แต่ถ้าบ้านของใครดินดี กลัวปลูกสูง กลัวแบบว่าจะเป็นเนินอาจจะไม่ชอบ ก็ปลูกไป3ใน4ส่วนนะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่ลอยอยู่นะครับ เราก็ดินมากบแค่บริเวณแคบๆนะครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ ก็ เอาฟางเอาหญ้าแห้ง คลุมไว้นะครับ บริเวณรอบๆเพื่อรักษาความชื้นนะครับ เพื่อรักษาความชื้น เพราะว่ารากเขายังหากินได้เฉพาะบริเวณนี้ ท่านมารดน้ำตรงนี้แฉะมากๆ แต่ถ้าตรงนี้ไม่เปียกเขาก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่า ส่วนที่ดูดน้ำได้มันยังอยู่แค่นี้นะครับ วิธีการเอาวงออกนะครับ เราจะตอนที่เรายกไปนะครับ เราจะยกที่สแลมตัวนี้นะครับ ที่หูสแลมนี่นะครับ เราก็จะผูกขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ สายยกนะครับ เกี่ยวที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หิ้วลงไปวางในหลุม พอลงไปวางหลุมเสร็จได้ที่แล้วนะครับ พอได้ที่ได้ระยะเสร็จนะครับ เราก็แกะสแลนออกนะครับสแลนนี้ก็ถ้า ไม่เสียดายนะครับ ก็สามารถเอาคัตเตอร์กรีดตัดออกไปเลย พอกรีดออกสแลนออกไปแล้วปุ๊บมันก็จะกลับไปเป็นวงเหล็กเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ครับตัววงก็มีน็อตยึดนะครับ ท่านก็ถอดน็อตออกครับ แล้วก็ลอกเอาแผ่นตัวนี้ออกไป ครับ เราก็จะเห็นรากทุเรียนนะครับ แล้วเราก็เอาดินครับ กบเข้าไปในหลุมนะครับแล้วเราก็เหยียบให้แน่นนะครับ แล้วเราตรงนี้ส่วนที่เลยนะครับ ท่านก็เอาดิน ปิดไว้นะครับ แต่เราไม่ปิดไปไกลนะครับ เราปิดแค่หักลงตรงนี้เลย ครับ แล้วก็ปิดด้วยหญ้าแห้งด้วยฟาง ถามว่าทำไมจะต้องเปิดตรงนี้ไว้นะครับ เราเปิดไว้ หรืออย่างบางคนที่เห็นเนี่ยผมใส่ไว้เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ บางทีก็ เราลงฝังรากเข้าไปลึกนะครับ บางทีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับ ก็มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งเราทำมาแล้วนะครับ เอาไว้แบบนี้ดีกว่า แต่ไม่ให้ลอยมากนะครับ แบบนี้เราก็ สามารถปิดไว้แบบนี้ได้ ครับ แบบนี้ก็จะโตดีนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ผมแบบนี้ แต่เราทำมาแบบนี้ก็ได้ผลดีนะครับ แต่ถ้ารากลอยมากเราก็ควรจะปิด ด้วย ดินหรือหญ้าแห้งนะครับ เพื่อไม่ให้เขาลอยมากเกินไป เพราะถ้ารากเขาแห้งมากเกินไปก็จะส่งผลเสีย กับระบบรากได้เหมือนกันนะครับผม การเลี้ยงของเรานะครับ อันนี้เราก็จะให้ปุ๋ยอยู่เดือนละ1ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก2ช้อนกินข้าวนะครับ ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อะมิโนฮิวมิกก็ใส่ไปบ้างนะครับ เดือนละครั้งอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนยาฆ่าแมลงนะครับ ก็ตามระยะนะครับ ถ้าใบอ่อนนะครับ แตกมาเราก็อาจจะฉีด 10 วันครั้งนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนใบแก่นะครับ เราก็จะยืดไป 15 วันถึง 20 วันครั้งนะครับ ก็จะฉีดอยู่ประมาณนี้เลย การให้น้ำเราก็ให้น้ำแค่ตอนเช้านะครับ วันละครั้ง ถ้าเพียงพอแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้เพิ่มนะครับผม ไม้ส่วนมากนะครับ ที่เลี้ยงอยู่นี่ก็มีทั้งแบบเสริมรากนะครับ เสริมรากอันนี้ของเราเนี่ยเป็นการเสริมรากมาพร้อมกันตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงมาเล็กๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตอใหญ่ทั้งคู่นะครับ หรือว่ามีขนาดต่างกันก็นิดหน่อยนะครับไม่มาก การเจริญเติบโตของไม้รุ่นนี้นะครับ หลังจากเอาไปปลูกแล้วนะครับ ก็สามารถให้ผลผลิตได้ภายใน2ปีนะครับ อย่างช้าถ้าดูแลดีก็ไม่เกิน2ปีครึ่งนะครับผม ก็จะให้ผลผลิต ไม่ต้องรอนานนะครับ เรียกว่าเอาไปปลูกปุ๊บโตปั๊บเลยนะครับผม
มีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่ณัฐ
ตอนนี้ที่เลี้ยงไว้ก็มีหมอนทองนะครับ ที่ไซส์ใหญ่ มีชะนี มีมูซันคิงนะครับ มีก้านยาว ส่วนหนามดำยังเล็กอยู่ครับ ยังไม่ค่อยโตนะครับผม ครับ แล้วก็พันธุ์แปลกๆที่เป็นพันธุ์โบราณนะครับ ก็มีกบชายน้ำ กบสุวรรณนะครับ กบพิกุล ครับ แล้วก็ นกหยิบ นกกระจิบนะครับ หรือว่าเม็ดในเยปางนะครับ แต่ตัวนั้นก็คือไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ ก็ ต้นใหญ่ๆมันหมดแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็เลี้ยงเพิ่มมานิดนึง เพราะว่า จากการที่ขายมาทุกๆปีนะครับ ทุกพันธุ์ที่ขายดีก็คือแพ้หมอนทองหมด ทองจะขายดีกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยก่อนคนที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าเขาเป็นคนกินทุเรียน ทุกคนจะต้องมีหมอนทองก่อนนะครับ ถึงค่อยไปปลูกอย่างอื่นกันเป็นทางเลือกนะครับผม เรื่องการดูแลทุเรียน ส่วนมากนะครับ ที่ผมเห็นหลายๆท่านเอาไปปลูกแล้วก็ไม่ค่อยรอดนะครับ ปัญหาที่เกิดนะครับ นอกจากต้นพันธุ์ที่บางคนซื้อไปแล้วอาจจะแก่เกินไป หรือว่าจะเก่าเกินไปนะครับ หรือว่าต้นพันธุ์ที่ยังไม่แข็งแรง แล้วก็ยังมีการดูแลของท่าน หรือว่าการปรับเตรียมดินของท่านที่มันไม่ถูกต้อง การให้น้ำที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ก็ลองศึกษากันดูอีกนิดนึงนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ทุเรียนเขาต้องการน้ำประมาณไหนลด1วันเนี่ยบางทีเราไปดูแล้วว่าเขาให้ประมาณ50ลิตร60ลิตร70ลิตรต่อวัน แต่น้ำ 50-60 ลิตรเนี่ยมันลดในพื้นที่กี่ตารางเมตร หรือลดในพื้นที่แค่ตรงไหน ถ้าท่านลดไม่ถูก บริเวณที่เขาต้องการอ่ะมันก็อาจจะไม่เพียงพอกับต้นทุเรียนได้นะครับ ครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าใบเขาเขียวเข้มดีอย่างนี้แล้วนะครับ ก็มันจะแทงยอดมาก่อนเพื่อนอย่างเงี้ย แทงยอดแตกออกมาอย่างนี้ เราก็ระยะเนี้ยครับ ให้ฉีดยาป้องกันเพลี้ยไฟ แมลงกัดกิน แล้วก็หนอนนะครับ ยาที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น ผมใช้เป็นโอเมโทเอตนะครับ บวกกับไทอามีท็อกแซม หรือว่าบวกกับ ไซเปอร์35อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถบวกกันได้ แต่หลักๆแล้วบางครั้งถ้าไม่รุนแรงผมจะใช้แค่ยาตัวเดียวนะครับ ก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุน แต่รอบฉีดเราอาจจะอยู่ประมาณ 7-10 วันนะครับ ไม่ให้เกินนี้นะครับผม
พี่นัทคะบางคนอาจจะ อยากรู้ว่าถ้าไซส์ใหญ่แบบเนี้ยมันมีรากขดหรือเปล่าคะ
รากขดตอนที่เราใส่เนี่ย ตรงที่เราเห็นเราจะตัดให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นการแตกรากใหม่ลงไป แต่ณวันที่ท่านมาซื้อเราเนี่ยที่เราเปิดขายนะครับ มันรากมันเพิ่งจะไปชนวงข้างล่าง บางทีก็ยังไม่ชนเต็มร้อย โอกาสขดมีน้อยครับผมแทบจะไม่มีรากขดไปแล้ว
ค่ะ
ยกเว้นบางอันที่มันขดงอ เราอาจจะตัดเข้าไปถึงโคนงอไม่ได้ แต่เราก็ตัดครึ่งของมัน มันก็จะได้รากใหม่ที่สร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
ก็คือรากขดทางสวนก็คือเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนภาชนะใส่
ก็ต้องตัดทุกครั้งเลยครับ
ต้นพันธุ์ก็ตัดทุกครั้งให้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าตอนที่เอาไปปลูกวันที่ไปปลูกเจอรากขด คนปลูกก็ต้องตัดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับถ้ามันมีบางคน
ค่ะ
หรือบางต้นเนี่ยมันถูกเลี้ยงนานเกินไปในภาชนะที่สั้นหรือภาชนะที่เล็กนะครับ มันก็อาจจะเกิดการขดงอได้ แต่ถ้าท่านใดนะครับ ลองเอาไปเป็นหลักลองไปซื้อสักต้นสองต้นแล้วตัดดูนะ ถ้าทุเรียนละต้นที่เกินสูงเกินประมาณ1เมตรหรือเมตร20แล้วนะครับ ส่วนมากรากต้องขดทั้งหมด
ค่ะ
เราก็จะต้องไปหาดูแล้วก็ไปตัดนะครับ หรือบางอันเลี้ยงถุงหลอดเล็ก ๆ นะครับ แต่เลี้ยงมาให้ยาวเป็นเอว เลี้ยงยาวมานานเป็น7เดือน8เดือนแต่ยังอยู่ถุงเล็ก อันนั้นมันก็ขดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่จะดูรากขดของทุเรียนอ่ะ มันมองไม่ยากครับ เรามองดูที่ต้นของทุเรียน เรามองดูที่ลักษณะการเจริญเติบโตของมัน ถ้าต้นมันยาวมากนะครับ ต้นยาวรากก็ต้องยาว โอกาสขดก็สูง ถ้าต้นไหนมันเป็นไม้เล็กที่ทำมาใหม่ มันจะไม่โตมาก โอกาสขดอันนั้นก็ราก ก็จะเกิดโอกาส ที่จะเกิดรากขดก็น้อยครับผม ครับ อันนี้ก็ใครต้องการ ที่จะเอาพันธุ์ทุเรียนต้นใหญ่ไปปลูกนะครับ ไม่ให้เสียเวลา รอนานนะครับ ก็จะได้กินผลผลิตนะครับ สามารถมาเลือกดูได้นะครับผม ก็จะมี เยอะนะครับ หลากหลายสีอันนี้ก็คือ วงมันหมดนะครับ ก็เลยเอามาแซม ส่วนดินที่ผมใช้นะครับ ก็ดินแบบที่ผมผสมเพื่อจำหน่ายเลย ก็มีบางส่วนเอามานะครับ ส่วนอีกบางส่วนก็จะมีแบบที่เป็นแบบใยมะพร้าวเข้ามาใส่ด้วยนะครับผม ครับ ท่านใดอยากได้ต้นพันธุ์นะครับ ที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าจะเข้ามาชมก็เบอร์ผมนะครับ 0917938000 นะครับ หรืออีกเบอร์ก็ 0863833061 นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวนผมก็อยู่ที่ ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าจะเข้ามา ก็แนะนำครับให้โทรล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ EP นี้